สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะจ๊ะมื้อนี้ก็มาแบ่งแนวทางเนาะจ๊ะแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยเนาะของวันที่ 28 เดือน 12 2564เนาะจ๊ะแต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลวันที่ 27 กันก่อนเนาะแนวทางนอยเฉพาะกิจเนาะจ๊ะนอยเฉพาะกิจ 744 กับ 71 เนาะ744 กับ 71 กับบ่มีเนาะจ๊ะส่วน 7 เนาะจ๊ะ7ก็มาหลักร้อยเนาะจ๊ะส่วน 71 71 เข่าเด่น7วิ่งรูดเนาะตัวเจาะบ่มีเนาะจ๊ะกระลุดไป เข่าเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ น้อยพิเศษ644 644หลุด59เข้าเด่น5วิ่งรูดเนาะจ๊ะ ตัวเจาะบ่มีเนาะจ๊ะเนาะเข่าตัวเด่นวิ่งรูดน้อยปกติ903หลุดเนาะจ๊ะ61ก็หลุดเนาะน้อย VIP 609หลุดเนาะจ๊ะ76 76เข่าเด่น7วิ่งรูดนะจ๊ะตัวเจาะกับบ่มีเนาะก็หลุดไปเนาะจ๊ะ สรุปคลิปนี้เนาะจ๊ะคลิปนี้เขาเด่นหาวิ่งรูดเนาะเด่นหา7วิ่งรูดส่วนตัวเจาะเฮาบ่เขาเนาะจ๊ะถ้ารูดหาเนาะจ๊ะถ้ารูดหาน้อยพิเศษมาหาเก่าเนาะถ้ารูด7วิ่ง7เนาะจ๊ะเฮาก็จะได้น้อยเฉพาะกิจเนาะจ๊ะ71เนาะ น้อย VIP 76เนาะจ๊ะสายรูดสายวิ่งกะมาเนาะจ๊ะในรอบนี้มา3รอบแล้วเนาะจ๊ะมาน้อยเฉพาะกิจพิเศษกับ VIP เนาะจ๊ะส่วนตารางวันเนาะจ๊ะตารางวัน0 0ก็มาเนาะ0มา4ก็มาเนาะจ๊ะส่วน2ไม่มา8ไม่มาเนาะจ๊ะเนาะ เอากลับมาลุ้นต่อตามต่อเนาะจ๊ะในรอบนี้กะ สายหลุดสายวิ่งก็เข้าไปเต็มๆเนาะจ๊ะเดี๋ยวมาลุ้นต่อตามต่อวันที่28เนาะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ๊ะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะจ๊ะเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ให้เด่นที่07วิ่งรูดนะจ๊ะตารางวันมี4มี6มี2มี3สามารถจับ2ตัว3ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้นะจ๊ะส่วนตัวเจาะก็จะมี02 04 06 07 72 74 76 79เน้นไปกลับน้ำเนาะจะ2ตัวเนาะส่วน6กับ9ย้ำว่าเป็นตัวเดียวกันเนาะจะกลับหัวกลับหางเอาเนาะ06 09สิก็สามารถเป็นไปได้เนาะจะ76 79สิเนาะ76 79ก็มีแล้วเนาะจ้ะเนาะลองเบิ่งเนาะจ้ามักตัวใดชอบคู่ใดก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะส่วนตัวเด่นในตารางวันก็นำไปจับใส่ตัวที่มักตัวที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้เนาะจ้ะส่วนตัวเน้นที่แอดมักเนาะ มี04กับ07 74 76เนาะจ้ะ ส่วนตัวเน้นก็เป็นความชอบส่วนตัว ถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้เนาะจ้ะเนาะนำไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าพี่ขอพิจารณาเอาเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเป็นคู่อื่นได้เนาะจ้ะหรือว่าจะจับในตารางวันก็ได้เนาะฮานอยมัดรวมสี่นอยวันที่28นะจ๊ะสำหรับพี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆรวยๆปังๆกันเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน ไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้าจ้า สวัสดีค่ะ